ภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนพร้อมใจกันสวดมนต์และปฏิบัติธรรมพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ทั้งยังได้ร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งเป็นงานบุญใหญ่ในทุกๆวันอาทิตย์ต้นเดือน โดยได้น้อมนำภัตตาหารหวานข้าวอันประณีต น้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ในพระนิพพาน ซึ่งทางธุดงคสถานล้านนาได้จัดภัตตาหารอันประณีตน้อมถวายเป็นพุทธบูชาพร้อมกับศูนย์กลางพิธีวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี
ต้อง
จากนั้นเป็นการทอดผ้าป่าเพื่อบำรุงธุดงคสถานล้านนา โดยกัลยาณมิตรปราณีอารีมิตรเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย
กล่าวก่อน
จากนั้นคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า ต่อด้วยพิธีถวายรัตนบุปผาบูชาพระรัตนตรัย โดยนายแพทย์ภานุเมธและคุณกล้าตะวันศรีสว่างนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายยารักษาโรคโดยกัลยาณมิตรสายพินสุคันธานำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีนายแพทย์วัชระ และแพทย์หญิงอารีวรรณสมหวังประเสริฐนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพได้ถวายดอกไม้และพานรัตนบุปผา เครื่องไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นสาธุชนร่วมกันถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมทำบุญทอดผ้าป่า บูชาข้าวพระและร่วมบุญทุกบุญกับธุดงคสถานล้านนา และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์นะครับได้กล่าวให้โอวาทพร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญกุศลร่วมกันในวันนั้นครับ
คุณแม่จัสมิน กัลยาณมิตรพิษณุ